ครับสวัสดีครับผม ทีซี ชาแนล นะครับ ตอนนี้เห็นรถลุงพันธุ์ เอาต้นไม้นะครับ มา ลงที่หน้าบ้านของลุงพลนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยกันขนนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยกันขน เอารถหมดเลยเหรอ
แยกพวกแยกพวก
แยก แยกไปนิดได้เด้ออะไรเป็นอะไรก็แยกนะ
ดอกอันไหน
เอออันนั้นอยู่ด้วยกันประเภทเดียวกัน
เหมือนกัน
ผสมสีกับโอเป็นหยังใส่ไปเลยเนี่ยพี่เพียงแต่ว่าแยกไว้
สีอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นประเภทเดียวกัน
ไปแชร์ไป
ใบไม่เหมือนกัน
ที่แฟลชติดว่ะ
ฮะ เป็นยังไง
แฟลชมันติด
เป็นพ่อฟื้นหรือ พี่ละวัน
ไม่เห็นใครเลยบอกว่าเพิ่งมาเพิ่งลงรถเนี่ย
เอา
ลงรถแล้วก็เอาของไปเก็บในบ้านแล้วก็ มาเนี่ย
เออไม่เห็นก็ไม่เห็น
ก็ไม่ได้ว่าแล้วอธิบายให้ฟัง
ใบมันสิ
เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน เหมือนกันก็แยก
แล้วค่อยแยกทีหลังก็ได้มั้ย
แยกไปเลยแยกพวกไปเลย
แยกไปเลย
เอาไปกองไว้เดี๋ยวค่อยนั่นอีกทีนึง
อันนี้ก็ต้นแทนกล้วยสุมีอันนี้ก็ต้นกระดุมทองเนาะ
โจ้ไปตามพ่อพื้นหน่อย ว่าหน่อย บอกว่าให้มันนอก
นี่ตรงนี้นะ อันนั้น
เหยียบไปทางนั้นอันนั้นนะ
อันนั้นคนละอย่างไอ้เอาไว้ทางซ้ายมือ
ทางเหยียบไปทางนั้นทองอุไรอันนั้นนะ
โอ้โห
ครับผม
มีแต่ดอก มีแต่ดอกทั้งนั้น
เขาเรียกดอกอะไรครับเนี่ย
ดอกไม้
ถูกต้องพ่อพูดถูกดอกไม้
พี่แดงเขาเรียกดอกอะไร
ดอกไม้ครับ
อีกทีหนึ่ง
ก็ยังดอกเดิม
ให้อีกทีหนึ่ง
แค่ดอกไม้
สรุปแล้วดอกไม้ ผมก็ว่างั้นนะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันขนนะครับผม
โอ้
ครับผม อันไหนต้นสุดท้ายบอกเด้อ
มาช่วยกันแยก ประเภท ไม่บอกเจ้าแล้วว่าจะเอาดอกไม้มา
อ๋ออันนี้ด่างบนเนี่ยเขาเอินด่างบ่ นั่นบ่
สาลิกาลิ้นทอง คือลอตเตอรี่กับพิมพ์มนต์กว่านี้
ทองไร
เพื่อนจะยางไว้หลาย
ยัง
มันสีส้นผม
เลย
ผมจะอดคิดว่าได้
อื้อหือ
เครียด
ผมเครียดเลย
แยกประเภทมาเด้อมันยังก็มันยังแยกกันออกจะได้ง่าย
โอ้เยอะมากเลยนะครับนี่
ทีเนี้ยเอาฉันเอาไว้ดินได้ไปแดง
เยอะมากจริงนะครับ เอามาจากไหนครับพี่ไทยบ้านนอกนี่
มาจากร้านค้า
ร้านค้า
ร้านค้า
คือหมดเลยร้านนั้นเขา
เอาทำไมเขาจับอย่างนี้
ไม่รู้
เก็บของกลับบ้านเลยร้านค้า เลิก
อ๋อไปเหมาเข้ามาเลย
หมดเลย
เรื่องได้ไงเจ้าของร้านนี่ก็อย่างนี้ไง
ฮะ
เป็นกิจการ
ผู้ใหญ่พันธุ์นี่ไงเจ้าของร้านเนี่ย
เอ้าเหรอ
เอามาจากร้านแกเนี่ย
เลิกกิจการ
อันนี้เบิกไปเบิกมาค่ายพักคำนี้เลย
ไม่อันนี้ <coughs> เขาเรียกว่า
อ๋อมาร้านจากร้านของพี่พันธ์เองเหรอ ห้องพักเมกอีหลีตัวนี้
เรียกว่าไซเกาหลีเนาะอันนี้ไซเกาหลี
ต้นนี้คิดตินะ
อันนี้เด้
โอ้อันนี้เฟืองนี่
เรากับยุรานกับมีขายกันบอก
เออ อันนี้เวลาเขากินนั่น
เพื่อนไม่ต้องขาย
เวลาเราอบนะ
นะเอาในทุ่งนาเขา
อบไก่อบเป็ด
ตัวนี่แหละมันสวย
ตัวใดเนาะ
นี่ ดอกมันเห็นเหลือง
มีการเอื้อฮื้อเนาะ
เออเฮ้อนี่แปลว่าอย่าง
ทำไมต้องมีเออเฮ้อ
เหลืองเฮ้อนี่เหลืองอีหลีหรอก
ระวังเด้อจับถุงเด้อเพราะว่าลาก ครับ โอ้ครับผมเอาต้นไม้มาประดับหน้าบ้านคุณลุงครับ มาจากไหนเนาะสวัสดีครับ
ขยันลงรถมาเลย
เอามาจากพวกเนี้ยอันนี้มาอยู่นี่ได้ไง
แยกประเภทออกเด้อ
แยกเลยแยกเลย
คือมีต้นขมิ้นนำเนี่ย
กระถางเป็นกระถาง
นี่เนี่ยดอก
แม็กขมิ้นกว่านี่
กระดุมทองครับ
เขาเอิ้นต้นหยังกันนี่
ตัวไหนอ่ะ
นี่
ทองอุไรครับ
ทองอุไร
ทองอุไร
เมื่อเตรียมบริษัท
เตี้ย เตี้ยมาตามลูกพี่เหรอเตี้ย
ครับผมให้เขา
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นการเอาต้นไม้ ประดับนะครับมา ประดับไว้ รอบๆบ้านของลุงพลนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งเตือน กับ TC Channel นะครับขอบคุณครับ